โอ้ย ดีใจยิ้ม
เป็นหยังพ่อใหญ่
ฮะ
พายเขาแล้วหรอบ่
บ่
เป็นหยัง
ดีใจ
ดีใจเรื่องหยัง
ดีใจนำลูกนำเต้า ดีใจในวัฒนธรรมของคนอีสาน ดีใจที่ในชั่วชีวิตหนึ่งกูยังเห็นภาพบรรยากาศเห็นข่าวดีๆจั่งซี้ ฮู้บ่
เป็นหยัง
เดี๋ยวนี้สำนักข่าวบ่ว่าสิเป็นโทรทัศน์
อืม
หนังสือพิมพ์ ช่องใหญ่ๆ หันมาเฮ็ดข่าวหมอลำ กระแสหมอลำ fever สุดๆแล้วหนึ่งในหั้นต้องยอมรับว่า
แม่น
มาจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำอีหลี
ล่าสุดนี่หนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ๆเลยล่ะของประเทศอืมเล่งข่าวอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
ประโคมข่าวเลย อืม
หมอลำไม่มีวันตายเพิ่นว่าเรียนรู้จากน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม อืม
เพิ่นเว้าถึงขนาดนี้เลยเด้พ่อใหญ่
แม่น
สำนักข่าวเนาะพ่อใหญ่เนาะหนังสือพิมพ์เพิ่นได้ออกมาโพเพิ่นได้ออกมาเขียนว่าเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหัวหน้าทีมซอกแซกได้เขียนถึงคลิปประทับใจคลิปหนึ่งว่าอ่าว่าด้วยเด็กหญิงลูกครึ่งอีสานอังกฤษนี่ล่ะพี่น้อง
เออ อืม
ที่ใฝ่ฝันสิเป็นหมอลำเมื่อเพิ่นโตขึ้นได้มาออกรายการซุปเปอร์เทนของ Workpoint พร้อมกับโชว์ลูกคอร้องเพลงหมอลำหลายเพลงรวมถึงเพลงของหมอลำดาวรุ่งคนใหม่ที่เป็นไอดอลของน้องนำนั่นก็คือน้องโซเฟีย
นั่นก็คือน้องโซเฟียนั่นแหละพี่น้อง แม่น
ไอดอลของเพิ่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
อืมปรากฏว่าทางรายการก็ได้ซ่อนนี่ล่ะหมอลำตัวจริงน้องอุ๋งอิ๋งไว้พร้อมกับปล่อยออกมาเซอร์ไพรส์ในระหว่างที่น้องร้องเพลงแหมในระหว่างที่น้องโซเฟียร้องเพลง
อืม
พอตั้งแต่สองคนเห็นกันจังซี่เนาะ
อืม
น้องโซเฟียเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ร้องไปต่อบ่เป็นคือเทิงร้องเทิงสะอื้นนี่ล่ะหลายๆคนก็ได้เห็นแล้วล่ะคลิปนี้พ่อใหญ่
แม่น
นั่นล่ะแต่ว่าก็ถือว่าสุดยอดอีหลีที่สำนักข่าวที่หนังสือพิมพ์เนาะเพิ่นเพิ่นเห็นแหมพ่อใหญ่
อืม
อืมเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ได้นำไปเขียนข่าวถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
บ่แปลกที่เพิ่นเห็น เพราะว่าสำนักข่าวช่องใหญ่ๆจั่งซี้เพิ่นมีผู้วิเคราะห์การตลาด
ค่ะ
เพิ่นมีผู้มีความสามารถมากประสบการณ์ว่าตอนนี้กระแสอิหยังมันมาแรงกระแสศิลปินผู้ใดมาแรง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เอามาเฮ็ดข่าว
มาเขียน
เพราะว่าถ้าเฮ็ดข่าวไปแล้วมีคนสนใจหลาย
ค่ะ
แล้วอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ถือว่าเป็นคนที่มาปลุกกระแส
ค่ะ
หมอลำปลุกกระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบที่บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ให้กลับ แม่น
อืมอีหลี เพราะว่าตั้งแต่กี้เฮาเฮาสิบ่ใครเห็นหมอลำแบบว่ามาเป็นข่าวแบบต่อเนื่องยาวนานจนจนตอนนี้
ค่ะ
บางช่องเอาหมอลำมาเป็นมาเฮ็ดข่าวหมอลำนี่
ค่ะ
แบบทุกมื้อ
รายการทีวีจั่งซี้เนาะ
เออเป็นรายการทีวีเฮ็ดข่าวหมอลำโดยเฉพาะ
รายการทีวี ค่ะ
นี่บ่งบอกถึงว่า หมอลำบ่แม่นบ่ได้น้อยหน้าวัฒนธรรม
บ่
ของภาคอื่นๆ
บ่แม่นวัฒนธรรมที่คนทางภาคอีสานชื่นชอบเท่านั้นตอนนี้ก็คือคนทั่วโลกเนาะต้องยอมรับว่าตอนนี้ทั่วโลกพี่น้องหมอลำกระแส
แม่น อืม อืม
คือจั่งเราเห็นช่อง YouTube บางช่องจั่งซี้แหมพ่อใหญ่อยู่ต่างประเทศก็ยังมีการเล่นข่าวหมอลำเดะ
อืม แม่น
ก็ยังได้มีการเว้าถึงหมอลำ
เอาอย่าไปคิดหยังหลายพี่น้องผมสิเว้าสู่ฟังมีนายจ้างผู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วเพิ่นก็มีลูกจ้างหลายคนเด้
ค่ะ
แล้วลูกจ้างเวลาพอตั้งแต่ว่างปึ๊บเขาสิเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งอยู่จังซั่นล่ะแล้วเทิงเบิ่งเทิงยิ้มเทิงหัว
อืม ค่ะ ค่ะ
เทิงคือจังมีความสุขแฮง
ค่ะ
นายจ้างสงสัยอันนี้คือเรื่องจริงนะพี่น้อง
ค่ะ
นายจ้างสงสัยก็เลยว่าสุภากันเบิ่งอีหยังจังซี่นะ
อืม
เออสุภากันเบิ่งอีหยังทั้งที่อ่านายจ้างผู้นี้บางคำฟังบ่ออก
ค่ะ
เออพอตั้งแต่ได้เข้าไปเบิ่งสูคือเบิ่งคักเบิ่งแหน่เบิ่งได้เบิดมื้อเบิดเว็นฮู้บ่คำนั้นย้อนกลับขึ้นมาใส่เราพอตั้งแต่เราได้ไปเบิ่งเท่านั้นล่ะจากมื้อนั้น
อืม ค่ะ
เออเอามากูเบิ่งนำกันนะจังซี่นะ
อืม
ถ้าเว้าภาษาปากกลางเอามาให้ดูด้วยหน่อยสิเออดูอะไรกันได้ทั้งวี่ทั้งวัน
อืม อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้
อืม
เสียบ่พี่น้องนายจ้างคนนี้เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบถอนตัวบ่ขึ้นเออจนถึงกับได้มาเปิดเผยออกสื่อเลยว่า
ค่ะ
ตอนแรกบ่คิดว่าบ่บ่คิดว่าสิสิขนาดนี้พอได้มาเบิ่งแล้วยอมรับเลยว่าถอนตัวบ่ได้
อืม
ทั้งที่ก็เคยเบิ่งหมอลำผ่านหูผ่านตาเออเคยเบิ่งมาแล้วแต่ว่าก็บ่บ่รู้สึกว่าติด
ค่ะ
เออแต่ว่าพอถ้ามาเห็นอุ๋งอิ๋งอยากเบิ่งแล้วอยากเบิ่งอีกอยากเบิ่งแล้วอยากเบิ่งอีกผมสิบอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อถ้าเปรียบเป็นยาเสพติด
ค่ะ
นี่คือสารที่มีฤทธิ์ร้ายแรงต่อระบบประสาทอย่างรุนแรงพี่น้องคือว่า
ติดแล้วออกยากบ่
ครั้งเดียวติดเลยเออออกบ่ได้อีหลี
ค่ะ
แล้วเป็นหยังพ่อใหญ่ผานคือจังเฮ็ดข้าวอุ๋งอิ๋งหลายแท้เฮ็ดแล้วข่อยมีความสุขเฮ็ดแล้วข่อยคือว่าข่อยข่อยเบิ่งตลอดนะข่อยก็เลยอยากข่อยก็เลยเว้าได้นั่นแหมน้อย
อืม อืม
คือยังตื่นสามารถก็ต้องมาเช็คว่าโอ๊ยมื้อนี้อุ๋งอิ๋งไปหยังนอจังซี่นะ
อืม
บัดทีนี้มันก็เป็นข่าวไปนำเพราะว่าเฮาเฮ็ดจังซี่เนาะ
อืม
เฮาเฮ็ดสายนี่เฮาก็เป็นข่าวก็เว้าข่าวไปจังซี่นะมันก็เว้าออกมาได้โดยบ่ต้องไปอ่านสคริปต์สเคิร์ปอีหยังดอกนั่นล่ะข่อยถือว่าอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าถ้าสิบอกว่าทูตวัฒนธรรมหมอลำนี่ก็บ่ผิดแปลกแต่ว่าก็สิเว้าไปก็อาจสิบ่ถูกใจอ่าคนบางคนเพราะว่าน้องเพิ่งสิเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำแค่บ่จักกี่เดือน
อืม อืม ค่ะ
อืมบ่จักกี่เดือนจากมื้อที่น้องมาออดิชั่นหลังเวทีกับแม่คลิปนั้นตอนนี้กลายเป็นไวรัลโอ้ยคนเบิ่งแค่ไม่กี่ชั่วโมงแค่ไม่ถึงอ่าสองวันดีคนเข้าไปเบิ่งเป็นล้าน
อืม
บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบอกว่าเอ้ยอีหยังติดหนึ่งมาแฮงใน YouTube
อืม
แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เฉพาะคลิปทั่วไป ซิงเกิลที่ปล่อยออกมา ติดหนึ่งมาแรงใน YouTube Thailand ทุกซิงเกิลอันนี้เสียข่อยเลยบ่
อืม
ติดโดนติดหน่อยกะจังว่ากัน แต่ว่าติดแน่ๆ
อืม
บางซิงเกิลนี่ว่ากันว่าติดกันเป็นสองอาทิตย์
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็สำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะพ่อใหญ่เนาะก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่มีซิงเกิลออกมาอ่าถี่อีหลีพี่น้อง
อืม อืม
นั่นล่ะตั้งแต่ซิงเกิลแรกของเพิ่นหอบฝันมาหลังฮ้านแล้วก็ตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
จนตอนนี้ล่าสุดนางฟ้าหน้าฮ้าน นางฟ้าหน้าฮ้าน เป็นจั่งใดถือได้ว่าบอสโจนี่เพิ่นซึ่งก่อนหน้านี้เนาะเพลงอิหยังก็พ่อใหญ่
บอก อืม อืม อืม
อ่า
ไอ้อีหลาน้ำตาอีหลาน้อย
อ่าน้ำตาอีหล่าน้อยนี่ก็เป็นผลงานของพ่อเพิ่นพ่อโจเพิ่นแต่งให้แต่ว่าสำหรับนี่ล่ะอ่านางฟ้าหน้าฮ้านเนาะ
เออ อืม อืม
นางฟ้าหน้าฮ้านนี่ก็คือบอสโจเป็นคนให้หัวเรื่อง แล้วก็ให้อาจารย์นักแต่งเพลงนี่เพิ่นไปเรียบเรียงเพิ่นไปแต่งมาให้เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาที่สิแต่งแหม
อืม อืม
บอสโจเพิ่นก็มีงานหลาย
อืม
ซึ่งตอนนี้เพลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แต่งแล้วแล้ว บอกเลยว่าอดใจถ่าฟังแทบบ่ไหวพี่น้อง
บอสโจบอกว่าเพลงนี้จั่งใดก็ดังแน่นอน ผู้ใดร้องก็ดังเว้าถึงขนาดนั้น แล้วถ้ายิ่งเป็นอุ๋งอิ๋งร้องนี่รับรองเลย
อืม ผู้ใดร้องกระดังกระซัง
รอฟัง ค่ะ
ข่อยว่ามาสูงหญิงวะอีนี่มันมักคักแล้ว
บ่เพิ่นหมายถึงว่าเพลงนี้มันมีดีของมันอยู่แล้วจั่งซี้นะแต่ว่า
เออ เออ มีดีก็จริง
ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะเอ่อต้นไม้งามต้องประกอบไปด้วยรากที่แข็งแรงจังซี่แหมอ่า
ค่ะ
บางต้นอาจสิงามทอกัน แต่ว่าบางต้นรากบ่แข็งแรง
อืม
เออ เปรียบเสมือนเพลงนี้
อืม
เข้าใจอยู่ว่าเนื้อเพลงอูออกมาดี
ค่ะ
ผู้ใดร้องก็ดัง แต่ว่าถ้าอุ๋งอิ๋งร้องยิ่งจะดัง
ค่ะ
ว่าจังซั่นซะ แล้วบอกพี่น้องเลยว่าผู้ใดอยากเข้ากล้อง
แล้ว พ่อใหญ่ ค่ะ
ใน เอ็ม วี ซิงเกิลนี้
นางฟ้าหน้าฮ้าน
วันที่ สิบห้า กรกฎาคมวันปิดฤดูกาลวันเกิดไอจัดงานวันเกิดอุ๋งอิ๋งด้วย
ค่ะ
จัดงานวันเกิดบอสโจด้วยปิดฤดูกาลสาวน้อยพร้อม
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังถ่าย เอ็ม วี นี่ล่ะถ่าย เอ็ม วี นางฟ้าหน้าฮ้านมือนั่นพร้อม
ค่ะ
โอ้ยพอยผ่านสิแลนกายหน้ากล้องเลย อีหลีผู้ใดตัดข่อยออกทีบอสโจข่อยบอกเลยขันบ่ติดข่อยเด้อข่อยบอกเลยข่อยเครียดอีหลีวันเถอะเออคันสิอันอันอันให้ข่อยเสียเท่าไหร่ข่อยก็สิเสียซอยอยู่ดอกให้ข่อยเจ็บจักบาทเนี่ยโอ้ไม่ใช่ผ่านต้นน่ะก็จังว่าจังซี่นะ
อืม
แล้วมื้อวานพี่น้องบ่เว้าก็อยากเว้าโอ้ยดีใจ
อิหยัง
มื้อวานไปอันอันอันนี้พอดีญาติเสีย
อืม
อยู่ทางอำเภอสุวรรณภูมิ
อืม
ก็เลยไปอะไร
เจ้าญาติเสียว่า
เดิน
อั่น เจ้าดีใจว่าญาติเสียบ่
บ่แมนดีใจจังซานโอ้ยไผเป็นบ้า
อ้าว อ้าว
อันบ่แมนหมายถึง
เจ้าต้องเว้นวรรคประโยคให้มันถูกต้องแหมพ่อใหญ่
อันญาติเสียข่อยเสียใจ แต่ว่า
เออ
ในเรื่องที่เสียใจข่อยก็ทำใจได้อยู่เพราะว่าข่อยก็ทำใจไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าไปซื้อของอยู่ห้าง
อืม
แล้วไปพ้อ เอฟ ซี แฟนคลับ ของน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
แล้วเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของพ่อใหญ่ผานนำ
อ๋อ
เอออันนี้ต้องยอมรับเพิ่นเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งก่อน
ค่ะ
เพิ่นจังมาหูจักข่อย
อืม
หูจักพ่อใหญ่
เพิ่นว่าจั่งซั้น
เออเพิ่นบอกเลยว่า <laughs> ถ้าถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋งจ้างข่อยก็บ่เบิ่งพ่อใหญ่ผานโอ้เจ้าคือเว้าคักแท้ข่อยว่าจังซี่ล่ะ
อืม อืม
อีหลีแล้วว่าเออก็สิแม่นความเล่าอีหลีอือเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เข้ามาทักเป็นพ่อใหญ่ผานบ่นั่นโอ้ยแม่นครับผมซั่นดอก
อืม
โอ้ยอันได้เห็นตัวเป็นๆเอิ้นใส่กันแหมบัดนี้แหม
อืม
สูสูพ่อใหญ่ผานมาบัดน่ะป๊าดโธ่คนหน้าแหล่หน้ากำ
อืม
มี เอฟ ซี แฟนคลับนำเขา
อืม
ซ้ำดาราโอ้ยข่อยพอสิยิ้มหลายข่อยขยันพี่น้องสร้างญาติก็เสียโอ้ย
อืม
นั่นล่ะโอ้ยต้องยอมรับบ่แม่นกอเด้เฮาบ่ได้ขอกระแสอุ๋งอิ๋ง
กอดไว้แน่นแน่นเลย <chuckles>
ซ้ำปีข่าวนั่นล่ะพี่น้องตอนนี้บอกเลยว่า กระแสอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
บ่รู้ดอกว่ามาที่หนึ่งหรือที่สองแต่ว่าสำหรับความคิดข่อยข่อยคิดว่าบ่บ่น้อยหน้าอีหลีเบอร์ต้นๆเลยล่ะของเมืองไทยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ฮักลูกฮักเต้าบ่ต้องหยังหลายบ่ขออุ๋งอิ๋งหลายขอแค่น้องเป็นน้องน้องเฮ็ดแบบนี้ละเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดไปอย่างซั่นล่ะจังได๋พ่อใหญ่ก็ฮักแล้วถอนตัวบ่ขึ้นแล้วก็ เอฟ ซี ก็บอกตรงๆกันว่าถอนตัวบ่ขึ้นแล้วฮักน้องอีหลีสำหรับมื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เอาบรรยากาศน้ำท่วมเข้ามาฝากพี่ตอนน้องเขาผู้ใดสามารถน้ำท่วมคักกูบาดแท้ <laughs> นั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังมีเนื้อหาสาระแหน่ก็เก็บเอาบ่มีก็เอาไว้หั่นล่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ